เปิดห้องทดลองโปเกมอนกับโปเกมอนไฮไลท์ของวันนี้เวนิวัลผลการทดลองจะเป็นยังไงหลัง intro นี้เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว pokemon go ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ห้องทดลองโปเกมอนกับผมโตริโนต้าครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทดลองโปเกมอนมา PVP ใน Go Battle League ฤดูกาลวันแสนลื่นลมในโหมด Great League และโปเกมอนที่ผมจะมาทดลองให้กับเพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ก็คือเวนิวัลโปเกมอนจากภูมิภาคพาวเดีย ว่ากันว่าเวนิวัลจะแสดงการเต้นรำที่มีความแปลกใหม่ด้วยการใช้ขาที่แข็งแรง มันทำให้ผู้ที่มาดูการเต้นรำหลงใหลด้วยท่วงท่าที่เป็นเอกลักษณ์ โดยขาของมันนั้นแข็งแรงขนาดที่ว่าสามารถผลักรถบรรทุกให้ล้มได้ด้วยการเตะเพียงครั้งเดียว โดยเวนิวัลเป็นโปเกมอนประเภทน้ำและต่อสู้ จึงทำให้แพ้ทางท่าโจมตีประเภทบิน ประเภทหญ้า ประเภทพลังจิต ประเภทแฟรี่ และสามารถต้านทานท่าโจมตีประเภทหิน ประเภทแมลง ประเภทโลหะ ประเภทไฟ ประเภทน้ำ ประเภทน้ำแข็ง และประเภทความมืดได้ครับ มีร่างแรกคือแควก เพื่อนๆต้องใช้ candy จำนวน 25 ลูก เพื่อวิวัฒนาการเป็นเวลคาโมะและต้องใช้อีก 100 ลูกเพื่อวิวัฒนาการเป็นเวนิวัลครับ โดยการจะเปิดท่าชาร์จที่ 2 จะต้องใช้ candy จำนวน 25 ลูกกับอีก 10,000 Stardust ค่า status ของเวนิวัลนั้นจะเด่นในด้านพลังโจมตี สำหรับค่า IV rank 1 ที่จะทำให้เวนิวัลมีค่า status สูงที่สุดจะอยู่ที่ 0 15 15 โดยจะได้เวนิวัลที่มี CP 1499 มีพลังโจมตีอยู่ที่ 137.7 พลังป้องกันที่ 98.6 และค่า HP ที่ 120 ครับ สำหรับท่าโจมตีทั้งหมดของเวนิวัลณตอนนี้จะประกอบด้วย ท่าเร็วโจมตีด้วยปีก ปืนฉีดน้ำ ท่าชาร์จ คมมีดบูมแมลง Aqua Jet Infight Aqua Break ทวงท่าวาลี และ Hydro Cannon ครับ ถัดไปมาดูท่า moveset ของเวนิวัลที่ผมเลือกใช้ในโหมดนี้กันดีกว่านะครับ โดยผมจะใช้ท่าเร็วเป็นท่าโจมตีด้วยปีก ส่วนท่าชาร์จใช้ท่า Hydro Cannon กับ Infight ครับ ทีนี้มาดูจำนวนครั้งของการเก็บ Energy สำหรับการปล่อยท่าชาร์จแบบคร่าวๆของเวนิวัลกันนะครับ โดยให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า HP ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step ถ้าหากลดลง 6 ครั้งจะได้ท่า Hydro Cannon และ 7 ครั้งจะได้ท่า Infight ครับ สำหรับตัวอย่างการทดลองจัดทีมโดยใช้เวนิวัลเป็นแกนหลักนั้น ผมจะจัดทีมในรูปแบบ ABB โดยใช้เวนิวัลมายืนในตำแหน่ง lead ตัวแรก และมีชาโดไกก้ากับวัทโกะเป็นตัวสวิตช์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวอย่าง PVP กันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเวนิวัลโปเกมอนจากอีเวนต์ Community Day เดือนกรกฎาคมปี 68 แม้ว่าตัวโปเกมอนจะได้ท่าชาร์จ Hydro Cannon เพิ่มเข้ามา ซึ่งท่านี้เป็นท่าชาร์จที่ดีมากๆท่าหนึ่งครับ แต่ตัวโปเกมอนก็ยังไม่ดีพอที่จะเบียดสู้กับ meta หลายๆตัวในตอนนี้ครับ ด้วยความที่ท่าโจมตีเร็วของมันสะสม Energy ได้ช้าไปหน่อย เมื่อเทียบกับ meta น้ำตัวอื่นประกอบกับเมื่อนำไปผสมลงกับค่า status ที่บอบบาง และการแพ้ทางของมันที่ค่อนข้างเยอะ ด้วยจุดนี้เองจึงกลายเป็นว่ายิ่งทำให้มันหาข้อดีแทบไม่ได้เลยครับ เรียกได้ว่าชาร์จช้าไม่พอยังบอบบางอีก ทำให้เป็นตัวที่เล่นยากมากๆเลยครับ ดังนั้นจึงขอสรุปไว้ว่า แม้ในอนาคตอาจจะมีท่าโจมตีเร็วที่ปรับมาให้ดีขึ้นและน่าใช้ขึ้นกว่าเดิม แต่สำหรับณตอนนี้แค่เปิดโปเกเด็กไว้ก็พอแล้วครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับโปเกมอนตัวนี้สามารถพิมพ์มาพูดคุยได้ทางคอมเมนต์นะครับ และก่อนจะจากกันไปขอบคุณสำหรับการสนับสนุนไลค์คอมเมนต์ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดี เจอโปเกมอนสีแตกต่างนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ